โอเค ตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ Topping ที่ขายดี หนึ่ง ก็คือพุดดิ้งนะครับ สอง ก็คือเฉาก๊วยนะครับ พวกนี้คือมีผงสำเร็จรูปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำไม่ยากครับ แล้วก็เตรียมง่ายครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะครับ เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เตรียมน้ำร้อนไว้นะครับ แล้วก็สำหรับ พุดดิ้งนะครับ อัตราส่วนจะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะครับอัตราส่วนสำหรับพุดดิ้งนะครับ ผมผมกับน้ำจะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะครับ สมมติว่าเราเตรียมผงพุดดิ้งสามสิบกรัมแล้วกันนะครับสามสิบกรัมโอเค เปิดขึ้นนะครับสามสิบกรัมใส่ได้เลยนะครับสามสิบกรัมเราใช้น้ำเท่าไหร่ครับคูณสี่นะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมก็ได้ครับน้ำเท่าไหร่ครับ คูณสี่นะครับ คูณสี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเทออกมาเทสูอีกรอบนึงหนึ่ง ร้อยยี่สิบมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเท่ากันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม โอเคยังไม่พอนะครับใส่นิดนึง อีกสี่กรัม โอเคเสร็จแล้วก็คูณให้เขาละลาย หลังจากละลายเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับรอเขาแข็งตัวก่อนก็สามารถทำได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ที่เราทำออกมาเป็นสำเร็จรูปแล้วนะครับ เตรียมง่ายครับผมสมมติว่าเราจะขึ้นเตาระหว่างที่เราต้มน้ำเทผงเข้าไปก็ได้เหมือนกัน ก็จะละลายไวขึ้นนะครับ สมมติว่าเราเราต้องรีบใช้นะครับก็หลังจากละลายเสร็จแล้วเนาะก็ทิ้งไว้ที่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะครับ ทิ้งไว้ที่น้ำเย็นได้เลยแป๊บเดียวก็แข็งตัวละ โอเคตอนนี้เรามาดูวิธีการทำ เฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยก็อัตราส่วนจำง่ายๆเลยครับผมก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสิบนะครับเราใช้ผงเฉาก๊วยหนึ่งส่วนใช้น้ำสิบเท่านะครับโอเคสมมติว่าเราจะทำออกมาให้ครบหนึ่งร้อยนะครับเราก็เตรียมผง เฉาก๊วยนะครับสิบกรัมหนึ่งช้อนนะครับเทเป็นศูนย์แล้วก็ใส่น้ำเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหนึ่งร้อยกรัมนะครับ โอเคหลังจากนี้เราก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ละลายเลยนะครับคนให้ละลายเลยแล้วก็ทิ้งไว้ ที่น้ำเย็นนะครับแค่นี้ครับผมก็เตรียมได้แล้วนะครับเตรียมเสร็จแล้วง่ายไหมครับผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับก็ต่อไปเราก็จะมาแนะนำวิธีการทำ milk whip cheese นะครับที่เป็นชีสใส่บนชาใสแล้วก็ที่เป็นชานมพ่นไฟด้วยเราก็ได้ใช้อันนี้เหมือนกัน หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับประมาณห้านาทีเราก็ได้พุดดิ้งกับเฉาก๊วยมาเรียบร้อยนะครับแข็งตัวเรียบร้อยนะครับหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะก็ใส่ตู้เย็นได้เลยแต่ว่าถ้าวันนี้ยังขายไม่หมดนะครับผมแนะนำซีลไว้นะครับใช้ใช้ใช้ฟิล์มครับซีลไว้เลย จะได้ แบคทีเรียจะได้ไม่ได้เข้านะครับอยู่ได้นานขึ้นแต่เต็มที่ก็อยู่ได้ประมาณสามวันนะครับภายในสามวันเราต้องใช้ให้หมดอันนี้คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ วิธีการทำ ผมทบทวนอีกทีนึงนะครับอันนี้ใช้น้ำเท่าไหร่ครับ สี่เท่าของผมที่เราใส่เข้าไปนะครับอันนี้ น้ำใช้เท่าไหร่หนึ่งต่อสี่ผมผมเฉาก๊วยเลยสิบเท่าของผมเฉาก๊วยเลยนะครับ บางยี่ห้ออาจจะต้องใช้น้ำแบบกำลังเดือดนะครับ เอาผมใส่เข้าไปแล้วก็ต้ม ให้ละลาย เสร็จแล้วถึงจะแข็งตัวได้อันนี้คืออยู่ที่ยี่ห้ออีกทีหนึ่งที่เราใช้นะครับแต่ยี่ห้อที่ผมใช้เนี่ยก็คือขอให้เป็นน้ำเดือดใส่เข้าไป อ่าเก้าสิบห้า เก้าสิบองศาขึ้นไปก็สามารถทำได้แล้วนะครับบางยี่ห้ออาจจะต้อง ผสมผงเข้าไปตอนที่น้ำกำลังเดือด อันนี้ก็ต้องดูยี่ห้อด้วยนะครับจำข้อโอเคข้อที่หนึ่งก็คือน้ำต้องเดือดนะครับน้ำต้องเดือดไม่ว่าคุณจะปิดไฟแล้วมาผสมที่หลังหรือว่าผสมเข้าไปตอนที่น้ำยังเดือดก็ไม่เป็นไรนะครับ อัตราส่วนแต่ละยี่ห้อก็ดูคู่มือของเขาด้วยนะครับที่เป็นวิธีการใช้งานของเขาด้วยทีนึงยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ก็คือ หนึ่งต่อสี่สำหรับพุดดิ้งหนึ่งต่อสิบ สำหรับเฉาก๊วยนะครับ ทำง่ายครับผมทุกคนทำได้แน่นอน